Cherprang TV
เฌอปรางออกไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวมาทำให้แม่หนูกินได้ไหมเดี๋ยวแม่หนูจะไปทำงานแล้วเฌอปรางไปจ่ายตลาดเลยนะอ๋อมาถึงตลาดหรือยังคะ ถึงตลาดแล้วโอเคค่ะ200 บาทค่ะน้องเฌอปราง ซื้อกับข้าวไปให้คุณแม่เหรอคะหมด200 บาทค่ะน้องเฌอปราง200ค่ะ
10 บาท
200ไม่ใช่10 บาท
ใส่เค้กทั้งหมดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
ร้อนจังเลย
อากาศร้อนมากเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเฌอปรางออกไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวมาทำให้แม่หนูกินได้ไหมเดี๋ยวแม่หนูจะไปทำงานแล้วเฌอปรางไปจ่ายตลาดเลยนะ โอเคป่ะ
โอเค
โอเคนะคะ ฮะ <laughs> เอากระเป๋าตังค์ไปด้วยอย่าลืมเอากระเป๋าตังค์ไปด้วยไปจ่ายตลาดให้แม่ก่อนไป
เราต้องไปซื้อกับข้าว
ออกไปซื้อกับข้าวโอเคค่ะ
เอาให้ไว้ตรงนี้
โอเคค่ะเอาให้ไว้ตรงนั้นเลยโอเค อ๋อมาถึงตลาดหรือยังคะ
ถึงตลาดแล้ว
ถึงตลาดแล้วโอเคค่ะที่นี่ตลาดนะคะเลือกซื้อได้ตามสบายเลยนะคะที่นี่มีกับข้าวเยอะแยะเลย โอเคนะ น้องเฌอปรางมาซื้ออะไรคะ เอ้าหล่นทำของแม่ค้าหล่นแล้วน่ะน้องเฌอปรางมาซื้ออะไรคะ ซื้อกับข้าวโอ้ซื้อไข่ดาวไปทำกับข้าวให้แม่กินเหรอ
ไข่ดาว
อ๋ออันนี้น้องเฌอปรางมาจ่ายตลาดเอง อ๋อจะไปซื้อกับข้าวไว้ทำให้แม่หนูกินแม่หนูจะออกไปทำงานใช่ไหมแม่หนูไม่มีเวลามาซื้อใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ๋อใช่เฌอปรางต้องเป็นคนทำให้แม่กินเก่งมากเลยนะเนี่ย โอเคค่ะ
อย่างเร็วเลย
อะไรอย่างเร็วคะ อะไรอย่างเร็ว ซื้อกับข้าวนะเหรออย่าง
เพื่อนถอยดูได้ไหม
<laughs> อะไรนะ
มือเพื่อน
อ๋อมือเปื้อนมือเปื้อนเดี๋ยวก็ไปล้างมือไงคะ เอาอะไรไปทำให้แม่กินบ้างน่ะ อาหารเช้าเหรอ
มีฮัทดอกด้วย
อ๋อมีฮอทดอกมีไส้กรอกด้วยโอเค
ใช่
ครบหรือยังคะ
ครบแล้ว
โอเคค่ะไปจ่ายเงินเลยค่ะไปจ่ายเงินเลยมาบ้างเนี่ยไหนเดี๋ยวคิดเงินนะคะโอเคค่ะทั้งหมด นี่ทั้งหมดนี่200 บาทค่ะน้องเฌอปราง ซื้อกับข้าวไปให้คุณแม่เหรอคะ ใช่ค่ะ
มีกระเป๋าตังค์ด้วย
โอ้มีกระเป๋าเงินด้วย
เยอะแยะไปหมด
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยไหน
นะ หนูจะเก็บ
โอเคค่ะไหนดูสิคะ ไหน โอ้โหเงินเยอะมากเลยนี่กระเป๋าเงินของแม่หนูหรือเปล่า
ของป้าใช่ของแม่
อ๋อเหรอของเฌอปรางเหรอโอ้โหเงินเยอะมากทั้งหมด200 บาทค่ะน้องเฌอปราง200ค่ะ
10 บาท
200ไม่ใช่10 บาท โอ้อีก100ค่ะค่ากับข้าว200ค่ะไม่ใช่10 บาท
ใส่เองทั้งหมดเลย
โอ้โอเคค่ะ200 บาทครบแล้วค่ะโอเคค่ะมาอุดหนุนแม่ค้าใหม่นะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ โอเคเข็นกลับบ้านเลยค่ะโอเคไว้ไปทำกับข้าวแม่กินนะบ๊ายบายค่ะ อาเฌอปรางมาถึงแล้วเหรอลูก เฌอปรางมาถึงแล้วเหรอคะไหนได้อะไรมาให้แม่หนูกินคะเนี่ย ได้อะไรมาให้แม่กิน โอ้โหได้อาหารเช้ามาเยอะแยะเลยไหนอะ โอ้โหวันนี้เฌอปรางไปจ่ายตลาดเองจะทำกับข้าวให้แม่กินใช่ไหม
แม่ขาตี
เอาเท้าตีนออกสิลูกออกอืดอืด โอเค
แม่อาหารข้าว
เอาอาหารหกหมดแล้วทำยังไงดี เอาเก็บขึ้นสิลูกเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาไหนไปจ่ายตลาดมาได้อะไรให้แม่หนูกินบ้าง
ตายแล้
โอ้ย
ว
ไหนได้อะไรมาคะ
ไม่ได้อะไรมา
เอ้าไม่ได้อะไรมาเลยอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ได้แฮมเบอร์เกอร์มาให้แม่ไหม
ก็ตกกินแล้ว
โอ้เอาไปล้างแล้วกันถ้างั้นน่ะ โอเค ไหนอะที่มันแม่หนูสั่งแฮมเบอร์เกอร์อ๋อ โอเคทำให้แม่กินเลย ทำยังไงคะ
เอาสิ
อ๋อใส่จานเลยโอเค จะได้กินไหมเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยโอ้หิวจะแย่แล้วเนี่ยโอ้ทำอย่างนี้เหรอคะโอเคค่ะ ทำยังไงอีกคะ เอามะเขือเทศใส่ เอาชีสใส่ เอาแล้วก็ โอเค
เปียง
ได้ยังคะแฮมเบอร์เกอร์ได้แล้วว้าว
ไม่ใช่
เอาเฟรนช์ฟรายมาด้วยขอเฟรนช์ฟรายด้วยโอเคค่ะ
ใส่เยอะมาก
เอาขอแครอทด้วยโอเคค่ะ ไข่ดาวด้วยได้ไหมคะโอเคเนื้อก็ไม่ชอบขอไข่ดาวอีกชิ้นหนึ่งค่ะ โอเค เย้ แม่หนูได้กินอาหารเช้าจากน้องเฌอปรางแล้วเย้
ว้าว
นี่ โอเคเนื้อด้วยมานี่เป็นอาหารเช้าของน้องเฌอปรางทำให้แม่หนูกินนะมีอะไรนะ โอ้โหมีไส้กรอก
มีขนมปัง
มีขนมปัง
หัวใจกรอบ
โอ้โหหัวใจกรอบแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมีแครอทมีแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีเนื้อสเต็กใช่ไหมมีไข่ดาวว้าวขอบคุณมากนะคะน้องเฌอปรางขอบคุณนะคะที่ทำกับข้าวให้แม่หนูกินขอบใจมากนะจ๊ะ
กิน เฟรนช์ฟรายเยอะๆทำไม เดี๋ยวมันปวดท้องได้เดี๋ยว ก็ไป หา คุณหมอโรงพยาบาลเลย
โอ้เดี๋ยวแม่หนูจะอธิบายคำพูดของน้องเฌอปรางนะคะเวลากินเฟรนช์ฟรายเยอะๆมันอาจจะเจ็บท้องได้ใช่ไหม ถ้ากินเยอะเกินไปต้องกินแต่พอดีใช่ไหมลูก เดี๋ยวอาจจะเจ็บท้องต้องไปหาคุณหมอ โอเคถ้างั้นคลิปนี้แม่หนูกับน้องเฌอปรางขอตัวไปกินอาหารเช้าแฮมเบอร์เกอร์กับไส้กรอกก่อนนะคะฝากเพื่อนๆ
มีกล้อง
เดี๋ยวฝากเพื่อนๆก่อนฝากเพื่อนๆก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะ บ๊ายบาย
มีกล้อง
กล้องอยู่ทางนี้ค่ะโอเค
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ